สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ วันนี้เราก็พบกับรายการ Moto Custom เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สำนักเรา WSW CUSTOMBIKE นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว TRIUMPH SPEEDTWIN 1200 นะครับตัวนี้ลูกค้าจัดหนักจริงนะครับ ส่งเข้ามาแต่งแบบอลังการงานสร้างเลยนะครับคันนี้ อ่ะเดี๋ยวผมมาไล่ดูกันนะครับ ว่าคันนี้ใส่อะไรไปแล้วก็ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับผมว่าสวยมากเลยนะครับคันนี้ ทั้งทำสีทั้งทุกอย่างแบบ ผมว่าไม่น่ามีอะไรให้แต่งแล้วนะครับคันนี้ ใครขับ Speed Twin 1200นะครับ ก็จะเป็นรถอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ ของ Triumph นะฮะที่อันนี้มานะครับ ผลิตออกมาแล้วก็ค่อนข้าง ดีนะครับ แล้วก็ขี่สบายนะครับ ไม่ถึงกับลำบากมากเหมือนพวก Thruxton R หรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ลูกค้าค่อนข้างนิยม มาแต่งกันเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันเลยครับ ข้างหน้าตัวนี้ก็ใส่ล้อ KINEO นะครับ ล้อ KINEO เนี่ยราคาอยู่ที่ 145,000 บาทนะครับ รอของสั่งของรอประมาณ 5 เดือนถึง 6 เดือนนะครับ ตัวนี้ อันนี้นะครับดุมนะครับเป็นสีทองนะครับ แล้วก็หมุดสีทองนะครับ พวกล้อ KINEO เนี่ยสามารถสั่งผลิตพิเศษได้นะครับ แต่ก็จะช้าหน่อยนะครับ สามารถสั่งผลิตสีตามที่เราต้องการได้หมดเลยทุกอย่างเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นล้อระดับเทพๆเลยที่ ถือว่าสุดละ สำหรับ Triumph นะครับ ที่คนนิยมมาใส่กันมากที่สุดเลยนะครับ ส่วนจานนะครับ ตอนนี้ก็เป็นจานเกลเฟอร์นะครับ ที่คนนิยม เยอะที่สุดเหมือนกันนะครับ แผ่นละ ถ้าแผ่นหน้านะครับ ราคาอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ ส่วนหมุดตัวนี้สามารถแต่งได้นะครับ ตามสีของหมุดล้อ มีสีทองสีแดงสีอะไรพวกนี้ก็มีนะครับ แต่ต้องเพิ่มเงินไปอีกชุดละแผ่นละ 2,000 บาทนะครับ จะจบอยู่ที่ประมาณ 14,500 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นหมุดสีเงินเนี่ยอยู่ที่แผ่นละ 12,500 บาทเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็จานหลังก็เหมือนกันนะครับ จานหลังของเกลเฟอร์เหมือนกันนะครับ อันนี้ราคาอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับถึง 9,000 บาทนะครับ คันนี้ก็จัดใส่มาซ้ายขวาเลยนะฮะต่อมาครับก็เป็นปั๊มนะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับ ลูกค้าก็ส่งทำสี อันนี้เราทำสีนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนปั๊มใหม่นะครับ ใช้ปั๊มเดิมแต่เราไปทำสีมาเป็นสีดำเท่านั้นเองนะครับ ตกอยู่ ลูกหนึ่งอยู่ประมาณค่าทำสีดำนะครับ ประมาณ 700-800 บาทนะครับ คู่ประมาณ 800 บาท คู่ประมาณ 1,600 ครับครับผมตัวนี้บังโคลนหน้าครับ อันนี้เป็นบังโคลนหน้าเป็นงานคาร์บอน pure แต่ลูกค้าใส่มาเองนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบราคาจริงๆต้องขออภัยด้วยนะฮะขยับขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็จะเป็นไส้โช้คหน้าครับ ตัวนี้เป็นไส้โช้คหน้า Öhlins นะครับ ไปอยู่ที่ราคา 7,100 บาทนะครับ แล้วก็ ค่าน้ำมัน ตัวน้ำมันอีก 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ต่อมานะครับ ขึ้นมาตรงแฮนด์หน่อย ตรงนี้เป็น มือเบรกมือคลัตช์นะครับ ของแต่งนะครับ ยี่ห้อ Evotech นะฮะ ราคาอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะครับ คู่หนึ่งนะครับ เฉพาะการแต่งเท่านั้น แล้วก็ปลอกแฮนด์นะครับ อันนี้เป็นของ Moto Gadget แท้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาท แล้วก็กระจกนะครับ เป็นกระจกแต่ง Moto Gadget นะครับ อันนี้อยู่ 11,000 บาทเท่านั้นนะฮะ แล้วก็เก็บงานดำครับ พวกสีแฮนด์สีอะไรพวกนี้นะครับ ก็ powder coat เก็บงานดำทั้งหมดนะครับ ขอบไฟหน้าหรืออะไรพวกนี้นะครับ คันนี้ก็จัดเปลี่ยนใหม่ ไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับเขาเรียกว่าเก็บถมดำให้เป็นส่วนใหญ่นะครับ รุ่นนี้ ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูถังก่อนเลยดีกว่า นี่ถังตัวนี้นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสีเขียวเท่าไหร่เลย แต่ถังใบนี้ทำสีเขียวมาได้ถึงก็บอกว่าสวยมากนะครับ ลูกค้าทักมาเยอะมากนะครับ ว่าจะทำแบบนี้ทำสีนี้นี่แบบว่าเต็มไปหมดเลยนะครับเวลา ตั้งแต่ผมโพสต์ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาค่าทำสีถังครับของใบนี้นะครับ เป็นเกรดพรีเมียมนะครับ ประกันอีก 1 ปีนะครับ ราคาอยู่ที่ 14,000 บาทเท่านั้นนะฮะต่อมานะครับเป็นฝาถังโมโทนนะครับ ฝาถังโมโทนตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับ แต่สำหรับ Speed Twin Thruxton R 2ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ต้องซื้อตัวนี้รองด้วยนะครับ อีกประมาณ 800 บาทนะครับ เป็นตัวฝาครอบรองตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นของโมโทนโดยตรงนะฮะสำหรับคนที่จะซื้อฝาถังโมโทนใส่ก็ต้องซื้อเป็นครบเซต2ชิ้นนี้เลยนะฮะต่อมานะครับเป็นกาบหม้อน้ำครับกาบหม้อน้ำราคา 2,500 บาทนะครับ แล้วก็ท่อนะครับ อันนี้เป็นปลาย slip-on นะครับ ราคาอยู่ 40,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็มาเก็บงานดำอีก 6,000 กว่าบาทนะครับทำสีดำเพิ่มเติมออกไปนะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นฝาเครื่องครับไอ้ตรงตัวคีบตรงนี้ครับฝากลมเล็กเนี่ยครับราคาของโมโทนนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะครับ ต่อ 1 ข้างนะครับ ซ้ายขวาก็ 3,600 นะฮะแล้วก็ตัววัดอุณหภูมินะครับของแต่งตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 2,400 บาทนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีของโมโทนก็มีนะครับ ก็ราคาพอๆกันนะครับ อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นพวก เนี่ยคันเกียร์คันเบรกอะไรพวกนี้นะครับ swing arm หลังนะครับ อันนี้เราเก็บสีดำทั้งหมดนะครับ ราคาทำ swing arm หลังก็อยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาท อย่างพวกตัวพวกนี้ก็อยู่ประมาณ 400 บาท 500 บาท แล้วแต่ชิ้นงานนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับโลโก้ครับนี่โลโก้ส่วนใหญ่จะเป็นสีเงินนะครับ อันนี้เราเก็บงานสีดำไปนะฮะ เก็บงานสีดำแล้วก็ลงตัวอักษรให้เป็นสีทองนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ ตัวนี้ ต่อมาโช้คหลังกันหน่อยโช้คหลังราคาอยู่ที่ 30,800 บาทนะครับ ตัวนี้ ไม่น่ามีอะไรแล้วอ่ะหมดแล้วคันนี้ก็เป็นเบาะแต่งตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นเบาะแต่งของศูนย์มากกว่านะฮะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับถ้าบอกไปแล้วมันผิดพลาดหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับนี่คันนี้โดยรวมนะครับก็อยู่ประมาณนี้ครับแล้วก็สปอตไลท์จีมานะครับอันนี้ผมอาจจะไม่ทราบราคาครับแต่อันนี้ผมต้องบอกได้เลยว่า ใช้งานได้ดีนะครับก็เป็นอีกตัวที่แนะนำนะครับ น่าจะหลายตังค์เหมือนกันนะครับเห็นมีสวิตช์ตัวนี้ควบคุมมาให้ครบเซตเลยนะครับ สำหรับคนที่จะแต่งรถตัว Speed Twin นะครับก็มีทางให้เราแต่งเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วก็อะไรให้เราเลือกเยอะมากนะครับส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ Speed Twin ตัวใหม่เนี่ยก็จะเป็นตัวโช้คหน้าหัวกลับกันหมดแล้วตัวนี้จะเป็นปีเก่าหน่อยนะครับที่เป็นโช้คหน้าเป็นโช้คกระบอกธรรมดาตามปกติเหมือนพวกรถ T100 T120 ทั่วไปนะฮะ นี่นอกนั้นก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่า ใครต้องการสอบถามอะไรตัวไหนนะครับก็ทักใต้ YouTube มาได้นะครับหรือว่าทักมาทางเพจร้านก็ได้นะ ใหญ่จริงนะท่อตัวนี้ แล้วก็สวยจริงนะครับ ไงฝากไว้ด้วยนะครับกับรายการ Moto Custom ของเราแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนน้ำยา pro moto ของเรานะครับน้ำยาเคลือบสีรถอันดับหนึ่งนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ